ยังอยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังโควิด
ค่ะ
-19 คลี่คลาย แล้วก็เรามีการยกเลิก
ค่ะ
Thailand Pass ไปเนี่ย
อืม
การท่องเที่ยวทุกจังหวัดนะ
ค่ะ
ของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เราไปเปิด 10 อันดับจังหวัดท่องเที่ยวนะครับที่มีรายได้การท่องเที่ยวสูงที่สุด ผลปรากฏว่าจังหวัดภูเก็ตนี่คว้าแชมป์ตามเคยนะครับ รายได้กว่า 120,000 ล้านบาท ด้วยมาตรการการท่องเที่ยวเนี่ยก็แสดงว่าได้ผลดีเลยทีเดียวครับ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้มีการผลักดันโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จนประสบผลสำเร็จ ผนวกกับมาตรการด้านสาธารณสุข และความร่วมมือของคนไทย ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศมีการฟื้นฟู โดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับที่ต้องบอกว่าฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วแบบ V-shape โดยเฉพาะผลสำเร็จที่เกินความคาดหมาย จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับในปี 2565 นี้ครบ 10 ล้านคนไปเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ขณะเดียวกันครับข้อมูลรายได้จากจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงที่สุด 10 อันดับนะครับได้แก่อันดับ 1 คือจังหวัดภูเก็ตนะครับ 127,927 ล้านบาท อันดับ 2 ตกเป็นของชลบุรีนะครับ 13,283 ล้านบาทนะครับ
อันดับ 3 ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี 7,586 ล้านบาท อันดับ 4 จังหวัดเชียงใหม่ 4,246 ล้านบาท อันดับ 5 จังหวัดสงขลา 3,602 ล้านบาท ต่อด้วยอันดับ 6 จังหวัดพังงา จังหวัดเชียงราย จังหวัดกระบี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดหนองคายตามลำดับค่ะ ส่วนจังหวัดที่มีชาวต่างชาติมาเยือนมากที่สุด ได้แก่นะคะ อันดับแรก จังหวัดภูเก็ตค่ะ ต่อด้วยจังหวัดชลบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสงขลา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และจังหวัดหนองคายตามลำดับ ส่วนนักท่องเที่ยวรายสัญชาตินะคะ ที่เดินทางมาเยือน 5 อันดับ ได้แก่มาเลเซีย อินเดีย สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม ตามลำดับเช่นกันค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเข้า